แล้วสิ่งสำคัญเลยนะครับ หลาย ๆ ท่านที่กำลังศึกษาหาข้อมูลในเรื่องการดูแลรถจะหาแต่ผลงานร้านใหม่ ๆ หาแต่ผลงานร้านถูก ๆ จนที่ลืมอะไรบางอย่างไปนะครับ นั่นก็คือเรื่องบริการหลังการขาย อัปเดตผลงานกันหน่อยครับ ช่วงนี้ร้าน Autospa งานแน่นมากเลยนะครับ ก็มีทั้งงานใหม่ งานบริการหลังการขาย แล้วก็ด้านหลังอ้ำคันนี้นะครับ เป็นลูกค้าใหม่นะครับ ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยที่ลูกค้าศึกษาข้อมูลมาอย่างดีนะครับ แล้วเชื่อมั่นใน Autospa นะครับ เลือกโปรแกรมกราฟีน high gloss แล้วก็ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยแนวปะทะด้านหน้านะครับ ก็คือฝากระโปรงหน้าไฟหน้าและกันชนเพื่อป้องกันสะเก็ดหินนะครับ แล้วด้านหลังนะครับที่ช่างกำลังทำอยู่นะครับก็คือการขัดปรับผิวส้มนะครับ จริงๆรถใหม่ป้ายแดงแล้วเป็นรถสีดำเนี่ยริ้วรอยขนแมวริ้วรอยทั่วไปเนี่ยเกิดขึ้นเป็นธรรมดาอยู่แล้ว แต่เราข้ามขั้นครับ เราไม่มาพูดถึงเรื่องการขัดลบรอยเพราะถือว่าเป็นงานขั้นพื้นฐานที่ใครๆก็ทำได้ แต่สิ่งสำคัญนะครับคือเรื่องของการเตรียมผิวที่ Autospa เราพูดและเน้นย้ำมาเสมอ ก็คือการขัดปรับผิวส้มนะครับผิวเดิมๆของ CRV นะครับลองไปสังเกตเลย จะมีลักษณะเป็นคลื่นๆขุ่นๆนะครับเหมือนผิวเปลือกส้ม เราก็จะทำการขัดเคลียร์ผิวแลกเกอร์ส่วนเกินตรงนี้นะครับให้มีความเรียบเนียนมากขึ้นรถก็จะเงาใสเป็นแบบกระจกเลย ก่อนที่จะไปทำการเคลือบกราฟีนนะครับเพราะเราไม่มามโนอุปโลกขึ้นมานะครับว่าการเคลือบกราฟีนแล้วจะทำให้รถมันเงาใสเงาคมได้ไม่มีทางและเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด เพราะว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์มาจากการเตรียมผิวทั้งหมดนะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับเป็นรถ Mazda CX-30 นะครับคันนี้ผ่านการเคลมสีมาแล้วด้วยนะครับในส่วนของกันชนหน้า และก็ใช้งานมาแล้ว 4-5 ปี ลูกค้าก็มาให้เราฟื้นฟูสภาพสีผิวนะครับ เดี๋ยวเราขัดปรับสภาพผิวให้รถเงาใหม่เหมือนป้ายแดงเลยนะครับ แล้วก็เคลือบตัวเซรามิกลงไปนะครับ แล้วก็ทำสปาภายในด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เป็นรถของคุณอาเพชรรัตน์ ภายใน 2 ปีมาเนี่ยอ้ำทำรถให้คุณอาเพชรรัตน์ไปเนี่ย4คันแล้ว รวมๆน่าจะประมาณ 300,000 400,000 ได้นะที่คุณอาเพชรรัตน์จ่ายอ้ำนะ คุณอาเขาเป็นคนรักรถ แต่ชอบเปลี่ยนรถบ่อยๆนะครับ รอบที่แล้วนะครับก็เอาเริ่มตั้งแต่แรกคือรถ Tesla แล้วก็ Benz EQE ขาย EQE เสร็จแล้วก็ไปซื้อ Porsche Cayenne นะครับ แล้ว Porsche Cayenne ก็ขายแล้วก็กลับมาที่ EQE เหมือนเดิม ติดตั้งฟิล์มใสกันรอย Diamond Extra รอบคันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำการขัดปรับผิวส้มทั้งหมดเลย แล้วก็ติดฟิล์ม Diamond Extra ที่มีความหนา 230 ไมครอนเพื่อ protect สีรถเลย และอ้ำก็เชื่อว่าไม่เกิน 6 เดือนเดี๋ยวอาเพชรรัตน์ก็ขายอีกแล้ว แล้วก็รอทำคันใหม่ต่อไป แล้วสิ่งสำคัญเลยนะครับ หลาย ๆ ท่านที่กำลังศึกษาหาข้อมูลในเรื่องการดูแลรถจะหาแต่ผลงานร้านใหม่ ๆ หาแต่ผลงานร้านถูกๆ จนที่ลืมอะไรบางอย่างไปนะครับ นั่นก็คือเรื่องบริการหลังการขาย ร้านที่เปิดให้มานานๆนะครับ งานบริการหลังการขายเขาต้องแน่น ต้องมีรถมา service ให้ดูแลทุกวันเพราะเขาทำไปนาน อย่างด้านหลังพวกนี้นะครับก็เป็นรถ service recode ทั้งนั้นเลย ใช้บริการเคลือบเซรามิกกับเรามาแล้วหลายปี แล้วก็ครบรอบ 6 เดือนนะครับก็มาขัดเคลียร์ริ้วรอยมลภาวะทั้งหมด แล้วก็ทำการเคลือบเซรามิกใหม่เพราะว่า Autospa เราการันตีรถคุณจะต้องสวยงามเหมือนวันแรกที่ทำออกไป แล้วก็ในเรื่องของการดูแลรถนะครับไม่อยากให้ไปเชื่ออะไรมากมายที่บอกว่าน้ำยาจะอยู่ได้ 3 ปี 5 ปี 7 ปี นั่นคือผลวิจัยจากทางแลบนะครับที่เขาวิจัยมาแล้วก็เป็นผลวิจัยที่อยู่เมืองนอก แต่ทีนี้ผลวิจัยที่อยู่ในห้องแลบอ่ะมันมาเปรียบเทียบกับการใช้งานของรถแต่ละบุคคลไม่ได้ มันเอามาเทียบกันไม่ได้บางคนใช้รถน้อยรถก็ไม่ค่อยเกิดริ้วรอยแต่บางคนใช้รถเยอะสมบุกสมบันริ้วรอยก็เกิดขึ้นเป็นธรรมดาฉะนั้นน้ำยามันไม่สามารถอยู่คงทนได้อ้ำว่าเต็มที่ปี 2 ปีน้ำยาก็ไม่เหลือแล้ว แต่ทีนี้ครับอยากให้ลูกค้าโฟกัสในเรื่องของบริการหลังการขายว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยร้านจะอยู่ได้นานดูแลรถเราหรือไม่ แล้วดูแลรถเราอย่างไรฝากไว้ให้ลูกค้าพิจารณาครับ